หลวงปู่เอี่ยมแห่งวัดหนัง หนังไม่เหนียวอย่าเที่ยววัดหนัง เป็นคำพูดวลีติดปากของคนเล่นพระ เพราะมีความเชื่อถือความศักดิ์สิทธิ์ของพระเครื่องวัตถุมงคลของหลวงปู่เอี่ยมแห่งวัดหนังราชวรวิหาร ฝั่งธนบุรี พระปิดตายันยุ่งของท่านได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก รวมทั้งเครื่องราง หมายทุย ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ได้รับความนิยมไม่แพ้กัน รวมทั้งหลวงปู่เอี่ยมยังเป็นเกจิอาจารย์ที่รัชกาลที่ห้าทรงให้ความเคารพนับถือจนมีเรื่องราวปาฏิหาริย์เป็นที่เลื่องลือชื่อเสียงของหลวงปู่เอี่ยมได้เป็นที่พูดถึงมาจนในปัจจุบันนั้นมาจากเหตุการณ์ขณะที่รัชกาลที่ห้าต้องเสด็จประพาสยุโรปจึงได้มาปรึกษาหลวงปู่เอี่ยมท่านก็ได้ทำนายไว้ว่าพระองค์ท่านจะบรรลุผลสำเร็จพระบรมราโชบายทุกประการแต่จะต้องประสบกับสัตว์ที่ดุร้ายในยุโรปและท่านจะต้องทรงขี่มันหลวงปู่ท่านได้มอบพระคาถาเสก